สาวแอฟเจอโจรครั้งแรกในชีวิตค่ะ ต้องบอกเลยว่าสวยวันสวยคืนจริงๆค่ะสำหรับนางเอกสาวสวยหน้าหวานอย่างสาวแอฟ ทักษอร ภักดิ์สุขเจริญ เป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวที่สตรองทั้งกายและใจจริงๆค่ะ และต้องบอกเลยว่าแฟนคลับนั้นติดตามกันเยอะจริงๆ คุณแม่แอฟเรียกได้ว่าตั้งแต่โสดมาเนี่ยทั้งสวยและเป๊ะปังมากๆเลยล่ะค่ะ หลายคนยกให้เธอเป็นไอดอลในการใช้ชีวิต และถ้าใครที่ติดตามสาวแอฟอยู่จะเห็นว่าเธอเป็นคุณแม่ที่ยังสวยเป๊ะเหมือนเดิม มีผลงานให้แฟนคลับได้ติดตามกันอยู่เรื่อยๆในตอนนี้ และก็มีผลงานละครออกมาให้แฟนๆได้ชมได้ติดตามกันด้วยค่ะ เรียกได้ว่ากระแสตอบรับก็ดีเกินคาดอีกด้วย ล่าสุดนี้สาวแอฟได้ออกมาเผยเรื่องราวเหตุการณ์ระทึกในชีวิตค่ะ เมื่อครั้งหนึ่งเจ้าตัวเจอโจรสมัยที่เป็นสาวมหาลัย โดยแม่แอฟได้ออกมาเผยว่าตอนเรียนมหาลัย เรียนอยู่แถวสามย่าน และบางวันที่จอดรถคือมันเต็ม ต้องไปต่อแบบจอดแถวตลาด มันเป็นช่วงเช้ามากและค่อนข้างเปลี่ยว แต่ตอนนั้นก็ได้พกสเปรย์พริกไทยไปด้วย แล้วพอเจอโจรก็คือเราก็รีบคว้าสเปรย์พริกไทยขึ้นมากะฉีดใส่เพื่อป้องกันตัวเอง แต่โชคดีที่มันหนีไปก่อน เพราะตอนนั้นน่ะ ลืมปลดสเปรย์พอดีเลย ทำให้ใช้งานไม่ได้ เป็นประสบการณ์ครั้งเดียวในชีวิต เพราะปัจจุบันนี้ไปไหนมาไหนไม่ได้ไปคนเดียวอีกแล้ว เลยเป็นความโชคดีของแม่แอฟด้วยค่ะ ในตอนนั้นแหมเรียกได้ว่าโชคดีแล้วล่ะค่ะ ที่ไม่เป็นอะไร ทีมงานก็จะคอยห่วงอยู่ห่างๆแบบนี้ไปเรื่อยๆค่ะ